สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวง คลิปนี้จะเป็นของผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม ว่าไตรมาสที่ 3 หรือว่าเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายนของปีนี้นะคะ เรื่องราวในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรสามารถรับชมได้จากคลิปนี้นะคะ และในการทำนายเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับเอาคำทำนายที่ได้จากในคลิป ไปปรับใช้ปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ในชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ มาดูพลังงานไปพร้อมๆกันนะคะ ใบแรกของคุณนะ 7 ไม้เท้านะคะ 2 ดาบค่ะ The High Priestess นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ 3 ไม้เท้านะ Gossip dim your glow นะคะ Stop comparing นะคะ You cannot please everyone นะคะ และพลังงานจากนางฟ้าอีก1ใบนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะ Yes นะคะ พลังงานดีมากๆเลยนะ สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมประจำไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หรือว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีความสำเร็จแบบก้าวกระโดดแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ พลังงานของคุณนะ ในช่วงแรกคุณอาจจะเกิดความเครียดนะคะ ความเหนื่อย การที่คุณจะต้องต่อสู้อะไรเพียงลำพังนะคะ บางครั้งคุณรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ หมดหวัง บางครั้งคุณถึงขนาด อาจจะรู้สึกว่าหมดหนทาง หรือว่ามองไม่เห็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือว่าในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในเรื่องราวต่างๆ แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้ลงมือกระทำลงไปแล้ว มันอาจจะดูนิ่งๆในความคิดของคุณนะ แต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นการประสบความสำเร็จในลักษณะที่เป็นการก้าวกระโดดในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นการประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะ และในช่วงเวลาที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ที่ยังไม่ถึงเส้นชัยหรือว่ายังไม่เห็นถึงผลลัพธ์สิ่งเหล่านั้นนะคะอาจจะมีทั้งคนที่พูดถึงคุณในลักษณะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเป็นการติฉินนินทาหรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะที่ มีการไปกล่าวถึงคนอื่นซึ่งตรงนี้แนะนำว่า ไม่อยากให้ทำนะคะเพราะว่าการที่เรา กล่าวพาดพิงถึงบุคคลอื่นมันจะเป็นการด้อยค่าตัวเราเองนะเพราะว่าสิ่งที่มันออกจากปากเรามันก็คือสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะไม่โอเคหรือว่าไม่รู้สึกดีกับตัวเองหรือว่าไม่อยากให้คนอื่นมองเราในแง่ร้าย พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะกล่าวถึงคนอื่นในลักษณะที่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ทั้งมีคนอื่นกล่าวถึงคุณในลักษณะที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะมีใครมองเราแบบไหนอันนี้มันเป็นสิทธิ์ที่เราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้นะคะเขาจะพูดถึงเราลักษณะไหนก็ตามแต่นะขอให้เราปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องไปสนใจขอแค่เรารู้ว่าเราเป็นอะไรเราทำอะไรเท่านั้นพอนะคะและนอกจากนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะในระหว่างทางที่คุณอาจจะต้องทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆอาจจะเกิดข้อเปรียบเทียบนะอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่นหรือว่าสิ่งที่เราทำ เราอาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณนะ หยุดที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือว่าไปเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกันเกิดมาพร้อมกับศักยภาพคนละแบบนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เก่งในแบบของคุณคนอื่นเขาก็เก่งในแบบของเขานะและนอกจากนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งเราอาจจะต้องใจแข็งบ้างกับบางเรื่องบางสถานการณ์นะคะการใจแข็งไม่ใช่การใจดำแต่การใจแข็งอาจจะทำให้ คนเหล่านั้นเขาได้เรียนรู้การได้ช่วยเหลือตัวเองหรือเราเองก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ความอดทนนั่นเองนะคะเพราะว่าการประสบความสำเร็จไม่ได้มีการโรยมาด้วยกลีบกุหลาบหรือว่าไม่มีพรมแดงปูรอให้คุณอย่างแน่นอนคุณจะต้องฟันฝ่าคุณจะต้องต่อสู้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะคะจึงเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะทำนะคะเพราะความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองนะ ในส่วนของการเงินนะคะที่ผ่านมาตัวคุณเองอาจจะมีรายจ่ายเยอะมากๆนะอาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางการสื่อสาร การรักษาสุขภาพหรือแม้กระทั่ง การเงินที่อาจจะเกิดสะดุดบ้างเป็นช่วงๆนะคะขอให้คุณนะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะแต่ขอให้คุณจงจัดระเบียบแล้วก็พยายามใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะและนอกจากนั้นนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่มีการขอเครดิตขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินหรือว่ามีการ รีไฟแนนซ์อะไรต่างๆคุณมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบนะคะคุณมีโอกาสที่จะกู้ผ่านหรือว่ารีไฟแนนซ์สำเร็จนั่นเองนะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะทีนี้มาดูในส่วนของ ความรักกันบ้างเป็นอย่างไรนะคะความรักแน่นอนนะคะในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีคู่แข่งบ้างนะสำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีตัวเลือกเยอะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่เป็นตัวเลือกหรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะที่กำลังที่จะเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะขอให้คุณจงเชื่อมั่นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะการที่เราพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นมันก็ไม่ใช่ตัวเรา 100% แต่ขอให้คุณยึดมั่นในความเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะทุกคนมีความสามารถมีความเก่งกันไปคนละด้านเพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับใครแต่จงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนั่นเองนะคะถ้าหากว่าเขาจะรักเราจะชอบเราก็ขอให้รักเราชอบเราในแบบที่เราเป็นน่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นจุดยืนที่มีความมั่นคงมากกว่านะคะในส่วนของคนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากให้คุณมีใจที่หนักแน่นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะอาจจะมีใครบางคนไม่ปรารถนาดีในความรักของคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะอาจจะอยากเห็นคุณทั้งคู่เลิกลาหย่าร้างหรือว่าไม่สมหวังในความรักครั้งนี้ก็ได้นะแต่ถ้าคุณทั้งคู่นะคะอดทนแล้วก็จูงมือไปด้วยกันแน่นอนนะคะคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณเนี่ยก็จะล่าถอยไปเองนะคะแต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็จะมีแต่ความสำเร็จความราบรื่นรวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้แต่งงานมีบุตรมีบริวารแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตานั่นเองนะ และในส่วนของสุขภาพนะคะอย่างที่บอกในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะทำงานหนักมากๆนะคะอาจจะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วตัวคุณเองก็เป็นเสาหลักของงานนั้นหรือว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าจะต้องเป็นคนที่ทำงานนั้นเพียงคนเดียวนะคะซึ่งอาจจะหาคนมาช่วยงานคุณยากสักนิดหนึ่งฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยความเครียดการปวดหัวการนอนไม่หลับรวมไปถึงระบบในเรื่องของ ภายในร่างกายด้วยนะคะระบบสืบพันธุ์อะไรต่างๆนะคะอยากให้คุณ ระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพให้มากๆนะคะเพราะว่าถ้าเรา มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย และถ้ารู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะรักษาหายนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม ประจำไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ